เออเซลฟี่ยืนกิน เฮ้ยเอาไงวะ โอ๊ยตะละบาสวัสดีครับวันนี้ครับ นะครับผมแล้ววันนี้ครับมากับรายการโปนพทิก อี พี สี่นะครับผมสี่หรือสามวะสี่ไม่ก็ห้าแถวๆนั้นสี่ครับผมวันนี้ครับจะทำอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากว่าตอนนี้มันฮิตแล้วก็แสมันแบบว่าโด่งดังระดับโลกจากไทยสู่เกาหลีเกาหลีสู่ไทยคือมันดังมากๆจริงนั่นก็คือลูกชิ้นยืนกินครับผมไอ้เหี้ยมันอะไรเหมือนรายการเลยวะ ลูกชิ้นยืนกินครับตอนนี้มันแบบว่าฮิต around the world มากๆเลย
เราจะต้องไปยืนกินลูกชิ้นตรงสถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ
ไอ้ผมเนี่ยก็อยากจะไปถึงสถานที่แบบจริงๆบุรีรัมย์จริงๆเพราะว่าตอนลิซ่าเขาบิ้วมาเนี่ยคือแบบมันน่ากินมากจริงๆและสีหน้าตอนเขาพูดคือมันดีมากจริงๆเนื่องจากว่าเราเนี่ยอยู่เขตสีแดงเข้มว่าออกนอกจังหวัดน่าจะอันตรายทั้งเราแล้วก็คนอื่นด้วยนะครับจะไปยืนกินหน้าร้านจะไปจิ้มคืออยากได้
Oh my god.
feel แบบจิ้มกินอ่ะเข้าใจใช่ไหมไม่อยากแบบไปซื้อกินแล้วแบบว่าโอ๊ยมากินในรถแบบวิแซ่บจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยว่ามันอร่อยจริงๆแหละแต่แบบว่ามันยังไม่สะดวกที่จะไปคนกรุงเทพติด สามสี่ พันเงี้ยบุรีรัมย์ติดอยู่แปดสิบเงี้ยไม่รู้ว่าเราติดหรือเปล่าวันไหนเราติดหรือไม่รู้เอาไปแพร่เขาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้น่ากลัวปะไม่ไม่ติดไม่ติดตรวจมาเมื่อวันซืนไปเนี่ยบางทีมันต้องกักตัวนะมันเออไปกลับก็พอดีเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยู่บ้านทำกินดีกว่าแล้วก็สั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งตอนนี้สั่งยากมากๆนะครับไอ้ที่สั่งมาเนี่ยเนี่ยลูกชิ้นเนี่ยไส้กรอกเนี่ยแล้วก็มีน้ำจิ้มจากบุรีรัมย์ของแท้มาเลยคือหลังจากที่ลิซ่าพูดปุ๊บอะกดปุ๊บอะหมดเลยของหมดทันทีนะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคือเราอยากลองกินแบบ
มึงติดเหรอ
original ก่อนแล้วพอเรากิน original เสร็จปุ๊บอะเราจะมาลองกินแบบแกะสูตรเราจะมาทำแบบแกะสูตรเลยแบบฉบับโปรตุกีฉบับแบบว่าบุรีรัมย์ของแท้นะครับเนื่องจากว่าเราก็ไปดูสูตรมาแล้วเหมือนกันประเด็นคือน้ำจิ้มสูตรเนี้ยผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าทางภาคใต้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มโจรเพราะว่าอะไรรสชาติมันครบเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานมันครบมากเลยเรียกน้ำจิ้มโจรกันครับเฮ้ยกูดูมีความรู้ปะหลังจากที่รอมาหนึ่งอาทิตย์เต็มนะเราก็จะแบบว่า จักรลิจักรแล้วเปียกนะเดี๋ยวลองกินของของต้นตำรับดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาแกะสูตรเนี่ยอย่างเงี้ยฟองขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่าเริ่มได้ละ เยอะไปอุ้ยน้ำแข็งยังติดอยู่เลย นะทอดทอดไฟปานกลางครับถ้าเกิดอยากได้กรอบนอกนุ่มในกรอบ กรอบนอกนุ่มในเนี่ยให้ทอดไฟแรงให้แบบว่าข้างนอกกรอบ
แรงแบบไหน
แรงแบบไฟเยอะ อะไรของมึงเนี่ย
ทางเกาหลีเลย
เราจะทอดจนกว่าลูกชิ้นมันจะลอยขึ้นมาแล้วแบบสีเหลืองทองข้างนอกกรอบมากๆแต่เนี่ยจริงๆว่าเวลาแบบว่าทำอาหารแล้วแบบใส่เสื้อผ้าสีขาวจะทำให้ดูโปรขึ้น
อืม
มึงใส่แค่กางเกงสีขาวนี่
ก็โปรครึ่งหนึ่งถ้าเกิดเป็นพ่อกูนี่คือไม่ใส่เสื้อทำอาหารเลยนะ
ไอ้เหี้ยก็คือไม่โปรเลย
ทุกคนมันระเบิดหาที่กำบัง มันระเบิดโอ้ยเสียงอะไรอะ
ขูดลงกระทะ
เริ่มนับนับถือป้าที่บุรีรัมย์แล้วป้านกใช่ไหมการระเบิดไปเลยโอ้ย ลองระเบิดนะ
ดูเหมือนกี่ร้านอยู่นะ
ใช่ไหม
แต่กูไม่เคยกินนะ
มีคนถามว่าทำไมชอบทำอาหารแล้วดูสกปรก
เอาคนถามเนี่ย
กูเอง
การลงครัวเหมือนแบบนักวิทยาศาสตร์เข้าใจใช่ไหมการลงไปมันคือได้แบบ experience กลับมามันต้องแบบเจอต้องลุยกับอะไรพวกนี้
ร้อน
เฮ้ยเร็วมันเอง
Lemonade. อันนี้คือน้ำจิ้มที่เราจะแบบว่าจะมากระสุกนะครับ เราจะแบบชิม original ก่อนนะฮะน้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์ คือรู้สึกว่ามันเน้นเผ็ด กลิ่นพริกแห้งแบบว่าแรง เปรี้ยวหวานนิดหน่อย มันจะไม่เหมือนน้ำจิ้มที่รสเข็นน้ำจะออกหวานหวานหวานเผ็ดนิดหน่อย
หวาน
คือมันจะคนละแนวกับรสเข็น เดี๋ยวระดับพ่อผมเป็นเชฟแบบบริบทีกอะอะไรฮะเดี๋ยวทำให้ดูตอนข้อออกมาให้ดูให้ลูกชิ้นมาด้วยเลย
ถือไม้ออกมาเลย
มาปุ๊บแหวะอย่างนี้เลยเดี๋ยวดู
ทรงผมมึงเหมือน
ส่งคลัง
หันไปเถอะมึง เดี๋ยวนี้เขาดูอันนี้แล้วชาชาชา
กูว่าเหมือนอยู่อะ
เหมือนประมาณสองเปอร์เซ็นต์ มึงมีรักยิ้มเหมือนกันปะ
บ่าวสิว เข้าไปแล้ว ช่วยไหม เดี๋ยวจะเอาหอมแดงเนี่ยไปเจียวก่อนให้เป็นแบบเป็นหอมเจียวก่อนเตรียมของหมดแล้วมีผักชีน้ำตาลมะพร้าวพริกป่นน้ำมะขามเปียกนะครับผมแล้วก็พริกแห้งนะฮะเกลือนะครับผมน้ำกระเทียมดองนะฮะพริกไทยน้ำเปล่าแล้วก็อันนี้คิดว่าพริกเผาใส่ไปเนี่ยคือจริงๆ original เนี่ยบางคนอาจจะใส่บางคนอาจจะไม่ใส่แล้วแต่นะครับแต่ว่าคิดว่าใส่ไปแล้วน่าจะหอมแบบละมุนนีเริ่มต้นก็แบบว่าเดี๋ยวหอมก่อนเราจะใช้ไฟปานกลางคนที่แบบว่าไม่อยู่ในประเทศเห็นลิซ่าแล้วแบบเกิดความกระหายเกิดขึ้นนะครับก็ลองดูสูตรนี้ก่อนแล้วก็แบบไป adapt ใช้ไปปรับใช้ดูนะครับผมแต่คิดว่า <laughs> สูตรนี้ต้องเด็ดมากแน่ๆคือต้นตำรับเขาก็อร่อยแล้วนะแต่เรามาดูว่าระดับพ่อผมเป็นเชฟเนี่ยมันจะแบบแซ่บขนาดไหนแบบเออเซลฟี่ยืนกินอะไรอย่างงี้อ่าลงอุ้ยแรงไปครับคุณผู้ชม ไฟเบาแล้วก็ขยันกวนหน่อยเฮ้ยเอาไงวะเฮ้ยว่าได้แล้วล่ะนะ
เอาขึ้นได้แล้วเดี๋ยวมันไหม้
ใช่เหรอมันจะไม่เหลือง
เดี๋ยวมันจะไปสุกต่อในจานอีก
แล้วมันจะกลายเป็นเหลืองเลยเหรอ
งั้นกูรอรอพวกมึงทะเลาะกันเสร็จก่อน
ไม่มันต้องเหลืองๆหรือเปล่า
ไม่คือมันไม่ต้องเหลืองขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าเราอะเอาไปใส่ในน้ำจิ้มมันก็ได้
อ๋อได้ได้เออ
เราแค่เอาให้กลิ่นมันออก
ไม่ถ้ามันไหม้
มานั่งตรงนี้ไหมกูว่าหน้ากล้องก็ได้คอนเทนต์อยู่นะชอบมากต่อต่อต่อ
มันจะไม่อร่อย เอาขึ้นได้แล้ว
เอาขึ้น
อ๋อโอเคโอเคเจียวสีเหลืองทองแบบ original ของจริง ทำไมช่องเราต้องมาวัดอะไรพวกนี้ด้วยวะไร้สาระวะไม่เอาไม่วัดแล้ว
เออใช่ป่ะ
น้ำตาลมะพร้าวสามร้อยกรัมอ่ะ
สามร้อยฮะได้
พูดเองพูดเอง
เออ
สามร้อยนะ สอง อ่าไฟเบาไฟเบาเลย โอ๊ย น้ำมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกสองร้อย ประมาณนี้บ้านไหนมีเครื่องชั่งคือ ไม่ใช่ไม่ได้มาจากช่องนี้
เหมือนจะไหม้ไม่หรอกเนาะ
เฮ้ยไม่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 บ้าเปล่า คือ signature มันต้องมีกลิ่นไหม้เบาๆมึงเคยกินโจ๊กปรินเซสป่ะ มึงเคยกินโจ๊กปรินป่ะ
บางละเหรอ
signature เขามาจากการที่แบบว่าพ่อเขาไม่ได้ทำฝากลูกกวนโจ๊กไว้โจ๊กแม่งไหม้ก้นแล้วก็เลยแบบเป็น signature ที่แบบคนกินแล้วแบบเฮ้ยมีกลิ่นไหม้เบาๆว่ะแม่งดีว่ะก็เลยขายดีเพราะฉะนั้นน้ำจิ้มไหม้จะเป็นอะไรไปน้ำเปล่าครับเอ้ยน้ำกระเทียมก่อนสองร้อยมิลใช่ไหม อันเนี้ยขวดนี้ประมาณหกร้อยหนึ่งในสาม น้ำเปล่าสองร้อยจัดไป
มึงยังสูตรหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งอยู่ปะ
หนึ่งต่อหนึ่งคือดีที่สุดในการปรุงก๋วยเตี๋ยวเข้าช่วงสาระมีอยู่จริงการปรุงก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ไทยสี่หรือโฮเด้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอัตราหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งคือดีที่สุดน้ำปลาหนึ่งส่วนช้อนอะไรก็ได้ให้เขาให้ทัพพีมาก็เป็นทัพพีให้ช้อนโต๊ะมาเป็นช้อนโต๊ะให้ช้อนสั้นมาเป็นช้อนสั้นน้ำปลาหนึ่งน้ำตาลหนึ่งพริกหนึ่งน้ำส้มหนึ่ง
แล้วก็สั่งเพิ่มอีกหนึ่ง
ไม่มีมึงกูจะอยู่ไงวะเนี่ย เราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนตลอด เพราะว่าแก๊สกูจะหมดละต่อไปนะครับหอมเจียวนะครับที่เราตากแห้งไว้ตากทำไมแห้งเดี๋ยวลงไปก็เปียกอยู่ดี อ่ะดูดิปรุงรสก่อนนะครับใส่ใส่ไปเถอะนะนึกอะไรออกก็ใส่ไปเถอะนะ
อ้าวแล้วบอกหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
ไอ้กี้มันไปต่อกี่เท่าไหร่เราไม่รู้ถ้าเกิดชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ไม่เผ็ดยังมีพริกแห้งอีกเอาเหลือเนื้อที่ไว้พริกแห้งหน่อย
คลิปนี้จะกินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยของดีมึงนี่ไม่ไว้ใจเชฟบนดับเบิลทีกเหรอ
บัวลอยมึงยังตราตรึงกูอยู่เสมอ
คือถ้าเกิดจะทำคลิปออกมาให้มันไม่มีผิดพลาดเลยอ่ะกูว่าทำได้มันจะไปสนุกอะไรชีวิตนี้ต้องมีสีสันสีก็ดูดีละมาใส่พริกไทยไปหน่อย ใส่ประมาณสัก <laughs> เท่านี้ประมาณสองช้อนสองช้อน เกลือนิดนึงนะครับประมาณเท่านี้อืมพริกแห้งยังไม่ใส่เลยสั่งสุดใช่
ใช่
โอเค
เออ
เกลือขาดเค็มนิดนึง ใส่เกลือเพิ่มห้าวิ กลิ่นมาถูกทางละมันโอเคแล้วจริงๆเดี๋ยวพอจิ้มกับลูกชิ้นมันจะ work เชื่อผม
work แบบ
พ่อผมเป็นเชฟ
work แบบไหน
work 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 ไอ้กับแบงกับเบ
กูรู้ว่าจะขึ้นมาทำ work นี่
มึงหวังจะ work เลยเหรอ อ่าอันดับต่อมานะครับเราใส่แป้งนี่
เคยดูนักมวยปล้ำไหมมันตบมือ
คืออะไรอ่ะ
ไม่เคยดู ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เหรอที่มันแบบว่าเอาแป้งมาแบบเฮ้ย
เออ
ตบมือแล้วแบบ
อ๋อ
ใส่สักประมาณสองช้อนก่อนสองช้อนก่อนแบบดูดิแบบ
ไม่ใส่ น้ำอ่ะ
เอ้ยบ้าไปแล้วมึงตื่นเต้นอะดิเรายังไม่ได้ใส่นี่นะผักชีแล้วก็พวกแบบพริกห้องพริกแห้งนะขอขอชิมให้มันได้รสชาติก่อน เปรี้ยวเลยตอนนี้คิดว่าใส่พริกเผาหน่อยให้มีความเค็มมีความหอมแบบละมุนนี้
ได้เลย เครป
ถามจริง ใส่ประมาณ หนึ่งมีด ใส่ประมาณมีดครึ่งมีดครึ่ง กำลังดีมันใหญ่ไปหน่อยไหมถามจริงอันนี้พริกหรือว่ามะเขือม่วงนะโทษที
มะขามหรือเปล่า
ใส่ไปหนึ่งกำมือ ไป
มึงมันเผ็ดมาก มันเผ็ดมาก
โอเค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 โอ้ยพวกนี้แบบใจละออกละสอกกันเลยจังเลยอ่ะ
มันเผ็ด มันเผ็ดมากๆ
โอ้ยหอมหอมกลิ่นโคตรดีกลิ่นมาว่ะถูกทางว่ะปิดไฟ เสร็จบริบูรณ์ หรือจริงๆตะกี้เราทอดนานไป จริงเหรอได้แล้วจริงๆ กูเปลี่ยนลูกชิ้นยืนกินเปลี่ยนลูกชิ้นลุ้นระเบิดไหมรู้จะระเบิดเมื่อไหร่ถ้าเกิดมันระเบิดในจานคือรับรองกูปล่อยจาน เสร็จแล้วครับผมถึงเวลายิ่งใหญ่ของเราแล้วขออันนี้ก่อน
เออ
อันเดิมอันเดิม พอมาชิมของเขาแล้วอะรู้สึกของเรามันโคตรหวานเลย อันนี้ครับ สูตรของ zellfie เชีย คือถ้าเกิดว่าอันนี้ original บุรีรัมย์อันเนี้ยจะเอา original สวนรถไฟชาตินี้เลยเว้ยแบบเหมือนกันเลยอันนี้จะออกเผ็ดเผ็ดนำแล้วก็มีแบบหอมพวกเครื่องเทศหอมแดงอะไรพวกนี้หน่อยๆแบบหอมกว่าแต่อันนี้จะแบบออกเปรี้ยวนำรู้สึกว่าอันนี้แบบเราคุ้นปากกว่าแต่มันก็อร่อยเหมือนกันน่ะกูท้ายลอง
เอาเอาของเขาก่อนแล้วนะ
ของเขาก่อนครับ
ทำอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่ของกู เฮ้ยไม่ท้องเสียหรอกรายการนี้ไม่เคยทำให้ใครท้องเสีย
ชินกับอันนี้มากกว่า
ใช่ไหม
อืมใช่มันอันนี้เผ็ดเผ็ดแบบ เผ็ดพุ่งไปเลยอะ
เออแล้วก็แบบเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆอันนี้อันนี้หวานมันอาจจะหวานไปนิดนึงแต่แบบว่า
อืมใช่ อ่าเชื่อมอันนี้เชื่อม <laughs> อันนี้เรียกว่าเชื่อมเลย
<laughs> น้ำเชื่อมแต่โอเคนะ
อ่าดีนะมีเปรี้ยว
อืมโอเคค่ะ เรียกว่าอร่อยคนละแบบดีกว่าคือใครที่แบบว่าอืมอยากกินแบบต้นตำรับของบุรีรัมย์หรืออยากกินแบบอืของลิซ่าที่แบบ
เอาจริง
recommend มาเลยอ่ะลองไปกินที่บุรีรัมย์ดูคือแบบว่าอร่อยเหมือนกันแต่แค่แบบว่าเราอาจจะแบบยังเขาเรียกว่าอะไรคุ้นกับแบบนี้มากกว่าเออเดี๋ยวหมดโควิดอ่ะคือคิดว่าหมดโควิดน่าจะได้ไปเที่ยวออกข้างนอกต่างจังหวัดบ้างนะครับก็จะแบบว่าไปเยี่ยมเยียนบุรีรัมย์นะไปยืนกินของเขาบ้างนะหน้ารถไฟแล้วก็จิ้มกินจิ้มกินมันต้องได้ moment อย่างนั้นถ้าใครอยากทำตามเนี่ยก็ลองย้อนดูนะครับใส่อะไรปรุงเพิ่มอะไรแต่งเพิ่มอะไรมันก็จะแบบว่า adapt ไปตามรสชาติคนนะแต่ก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าสนใจอยากจะแบบอุ้ยอยากกินของแท้ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ก็สั่งมากินก่อนก็ได้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะกับโอ้น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะช่วงนี้มัน fever จริงๆแล้วแบบที่บุรีรัมย์ก็มีแบบจัดอีวงอีเวนต์นะครับตอนนี้ก็คือกำลังมันเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวเห็นว่าจะมาจัดที่กรุงเทพด้วยครับก็ลองไปดูนะครับกูเหมือนมักกะทายกแล้วตอนนี้ <laughs> ฝากไว้ครับกับคลิปนี้ครับอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆอันนี้ work บราบทีจริงๆสำหรับใครชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กินดิ ไม่กินหรอ ไม่กินจริงหรอ มันจะบุที อี พี เท่าไหร่วะตอนเนี้ย
อ่าไม่ได้
เอาผิดผิด เอาเป็นเส้น